สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
สวัสดีจ้า
ข้าวธรรมดา จะเป็นข้าวหอมค่ะ อะไรจ๊ะ
อะไรดีจ๊ะ
กินเปล่าวันนี้
ยังไม่กินวันนี้
พริกแกงเผ็ด20
เอาปลาหนึ่งตัว
40พอไหม
พอ
พอเนาะ
เอาวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวมา เอาหม้อแกงหนึ่งชิ้น เอาสองชิ้น
โอเคจ้า 80
สวัสดีพี่อ้อยค่ะ
เป็นจาน
เอาครึ่งโล
ไปกัน
ไปบ้านกันปะ อันนี้ห้อยแล้วลูก
ไป
ไปบ้านกันเถอะโอ้ จะแยกเที่ยวไปเนี่ยเอา
กินขนมมันบ้านด้วยอยากกินนะ อยากกินไหมพี่อ้อย ตลาดโคตรต้ม น้องปูน ไป
บอกแกกอดยายยายไม่กอด
อืม
ไม่เคยเปิดแอร์เลยมั้งว่า
อยากได้ไหนเลือกเอา
เลือกเอาครับยายไหนเลือกเอา
เลือกเอาเลือกนะ ตลาดที่ไหนนึงเห็นแล้วน่าซื้อจังพี่โลกค่ะบึงพระ ปลาทูจ้า
คุณมาเดินไม่หนาว
เนี่ยเอา60สวยๆ2 อัน
จ้าพี่
เดี๋ยวมาเอานะ
ไม่เขามีหนังสือ หมอมีหนังสือมาว่า
เดี๋ยวแกงปลา สวัสดีค่ะ ถั่วต้ม20นะคะ
จ้า
ปูนปูน แป้งข้าวหมากก็มีนะ
หอยน้ำครก
อ้อย
จะหลายแล้วน่ะ
น้องปูนปูนหนาวไหม
วันนี้วันจันทร์แม่ค้าจะน้อย ก็เตรียมไปขายตลาดตอนเย็นกัน ฉันก็ไปเดินไปเนี่ย ตลาดบ้านๆน่ะน่ากินใช่ไหมพี่อ้อย วันนี้แม่ค้าน้อยนะวันจันทร์
ปูนปูน
อ้าว
เจอหน้ากันนานหายไปไหนเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเพิ่งเจอวันนี้ฉันก็ไม่ได้มาขายของแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มาขายอะ
แล้วรู้ไหมว่าย้ายไปตรงนู้นแล้วนะจ๊ะ
เหรอฉันก็จะมาเหมาแกเนี่ยแกขายอะไรวันเนี้ย
ไม่ขาย
อ้าวทำไมอะ ทำไมไม่ขายอะ
จะไปรับจ้างเขากินก่อนให้เสร็จนะจ๊ะ
เหรอไปรับจ้างทำอะไร
ตัดผักถอนผัก
โอ้ฉันก็เดินตามหาแกว่าแกขายอะไรตรงไหน
เหรอ
เออ
ก็ไม่รู้อะเนาะตั้งแต่ก็ย้ายจากนั่นก็ยังไม่ได้
เหรอ
เจอหน้ากันเลย
เออแกมาซื้อผักแกสิ
โอ้โห
จะมาซื้อมะกรูดสัก2 ลูกนึง
สองลูกก็ไม่ขายอะ
เออก็มี
ขาย5 ลูก10 ลูก
เออ
เดี๋ยวรับจ้างเขาแล้วก่อนสัก3-4 วันแหละ
เหรอถึงจะมาขายใช่ไหมเออฉันก็ช่วงนี้ฉันจะได้ไม่มารอให้แกมาขายก่อนถึงจะมา
นู่นมานั่งขายอยู่
ไปทำไมอยู่ไกลนู่นน่ะ
น้ำเต้าหู้ยังไม่ได้แปะ
ไปทำไมอยู่นู่นน่ะ เออโดนเนรเทศ เออไปไกลเลย น่ารักจังเดินตลาด
ไหมคะ
ดูหน้ามัน
หน่อไม้อะไรแก
ดูหน้ามันดิทุกคน
อะไรนะ บอกไม่ ไม่หาเนาะแต่ข้างนอกนี่ปากดี
คุณปูน่ารัก เหมือนคอกี้
3 173
จ้า
263อันนี้10 บาทนี่5 บาท อันนี้เป็น
อันนี้
ถูกไหมคะ
อ๋อเหมือนกัน
อันนี้ ใช่จ้าลูก
ซื้อข้าวโพดกันทุกคน
ค่ะ กินไหม
ฮะ
กินไหมนายตัวน้อย
ไม่กินเท่าไหร่อ่ะ
20ตรงไหนดี
อันไหนก็ได้ ข้าวโพดต้ม บุญ เจ๊น่ารัก กินข้าวโพดทำไม ส่งข้อความไม่ได้ครับข้าวโพดต้มจะไปส่งข้อความ ไม่ได้ครับ อะไร แปลกๆ ถั่วต้ม20ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คนเดียว มาที่ได้โปร
อ๋อจ้ะ คุณยายดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ ถั่วต้ม
จ้า
เอาแกงปลา1 ถุง
นี่ยายของยายเหรอ
ฮะ
ให้ยายเหรอ
กินเอง30เนาะ
จ้า ช้าเลย
แล้วก็เดินตอนเย็นที่ตลาดสี่แยกกระจกเขามาซื้อกับข้าวกัน เดินหาเสียงนายกไง
อ๋อของนายกเหรอแล้วใครมีคนลงแข่งไหม
ก็ไม่มีใครจะต้องแข่งไงฉันต้องแข่งกับมันเนี่ยทำไงได้อะ
30
ไม่มีใครก็กล้า
แกงปลา
ไม่มีแข่ง ฉันก็เลยต้องแข่งกับมันเนี่ยดูที่ว่าระหว่างฉันกับฉันเขาจะเลือกใคร
แต่จะบอกว่าเบอร์สองไม่เห็นมีหรือว่า ใครกล้า
หนีแต่มันไม่แห่
ซื้อแกงปลาไปกินเอง ซึ่งบัวลอยป่ะเมื่อวานไหว้บัวลอย ชื่อไม่รู้บัวลงบัวลอยไหว้บัวลอย ใช่ไหม ปลาทู
นะพี่
120ใช่ไหม
นี่ไปให้ยายกินนะพี่
โอ้ยขอบคุณมาก
หนู
โอ้โห ทั้งรถทั้งแถมทุกคน
เดี๋ยวพี่
โอ้โห กำลังไลฟ์อยู่เนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่ก็บอกว่าทูเจ๊ฝน
ร้านปลาทูเจ๊ฝนนะจ๊ะทั้งรถทั้งแถมกันทุกคน ปลาทูตัวใหญ่ๆจ้ะ <laughs> เออ นี่ซื้อ2แถม1นะจ๊ะร้านนี้เลย <laughs> เออ
มาเลยลงมาเล่น
กินได้ยืน
ลงมาเล่นเลย ลงมาวิ่งเล่นเลย
ฮะ
นะลงมา เร็ว ลงมาเร็ว
ไปดิ
เร็วมาลงมาที่ลงมาที่ลงมาลงมา
เหลืองก็รู้
ลงมาเล่นกันนี้เนี่ย ไม่ยอมหน้าบึ้งอีตลอดเลย
หน้าบึ้งตลอด ปลาตัวใหญ่อยากได้เนอะ
ธนาคารเงินมันก็ออก เขาเนาะเขาด่านะ
ปลาแม่น้ำนะครับ
บอกไม่เป็นไรเงิน
เนอะปลาวาดอ่ะ
มันไม่แค่นี้นะลุง500นะว่างี้เราก็โวยวายโวยวายไปโวยวายมาลุง
เท่าไหร่ไอ้วาดอ่ะ
ของไม่เด้งอ่ะข้อความมันไม่แจ้งเตือนไม่อะไรอ่ะ
ถุงละ50 บาทครับ
50 บาท
แล้วไอ้น้องข้างๆอ่ะเขาขายยำเขาก็เดินมาแล้วเขาขออนุญาตลุงดูในธนาคารแล้วหนูบอกลุงไปแจ้งความเลยหนูก็ไปเพราะว่าเงินมันไม่เข้าลุงทำไงหนูแต่ของหนูมันออก
นี่ปลาอะไรโพ
เราก็ว่าอย่างนี้เนาะเราก็ยืนยันของเรามันออก
ปลาสวายแม่น้ำครับ
เหรอ
สลิปอ่ะลุงเขาก็ว่าเราอีกนะว่าสลิปอ่ะจะเอามาจากไหนก็ได้
มันจะไม่คาวเหมือนปลาเลี้ยงครับ
เนี่ยสองถุงเนี่ย
เอามาจากไหนได้ยังไงมันเป็นชื่อลุงวันที่ก็ใช่เวลาก็ใช่อะไรเงี้ยลุงมากลับที่บ้านแล้วไปแจ้งความว่าเนี่ยเงินหนูออกแต่ลุงไม่ได้เงินลุงจะได้
ถุงละ 50เหรอ ใส่ถุงซ้อนตัวนี้นะมันออกมาเนี่ย <laughs> เอาใส่ซ้อนๆรวมๆกันให้แน่นๆหน่อย
เหมือนว่าเราอะไม่ โอนให้เขาเงินเราก็บอกไม่ได้ลุงไม่แจ้งหนูแจ้งเราก็ว่าอย่างนี้เอง
ปูนปูน
วันนั้นแม่ค้าน้ำเต้าหู้
ถุงละ50 บาททุกคนแพงไหม
500นะ
Morning ค่ะน้องเนย
ข้าง
ว้ายไหลแล้ว
ในโทรศัพท์ลุงอ่ะแล้วก็บวก
รั่ว
ลุงเห็นไหมว่ายอดเงินลุงมี25,000เจ้านี้โอนมา50มันก็เป็น25,050แล้วเนี่ยเห็นไหมเงิน50 บาทมันไอ้500น่ะมันไม่มีแจ้งเตือนแต่มันรวมยอดมาเนี่ยมันเป็น25,550อะไรเงี้ย เขาต้องยอมเขาต้องฟังแล้วเขาก็ขอโทษขอโทษนะอะไรเขาโวยวาย
แต่เขาจะโวยวายไปก่อน
เขาโวยวาย เงินเรามีสลิปไงผมบอกว่าพวกแม่ค้าเขาต้อง
แต่คดีของเราเนี่ยมัน
สวัสดีค่ะ
เขาโวยวายมากเลยเขาด่าหนูมากเลยลุงเรา
ขอบคุณมากลุงที่มาหนาวด้วยกัน
สะเดาก็น่ากินนะ คุณได้หลาย อุ้ยข้าวโพดตรงนี้สวยกว่า
ดี
ปึ๊บ
ไปบ้านกันเร็ว ไปบ้านกัน
ไปเปล่า
ไปบ้านกันเร็ว เออเออทำเป็นเมิน ไปบ้านอ่ะเร็ว ไปบ้านนะ
กินไม่รู้เลย ซื้อปลาต้มเค็มให้ยาย
เขายังทำนะ
เดี๋ยวลูก
เขาไปลงเห็นไหมแล้วเขาไปดัก
คุณชอบไปเที่ยวตลาดเหรอลูก เท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด50 บาทจ้ะ ไป60 บาทขนมแกงสองกล่องเนาะ
จ้ะ
จ้า
4 5 6
จ้าวันนี้พี่ไม่มาด้วย
ไม่มา
ปูนปูนแนะ ปูนปูน
ปลาต้มเค็มทุกคน
เออเจอปลาเติมเค็ม
ขนมหม้อแกง
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดินซื้อกับข้าว
481
เอาอันนั้นนะ
174
เอาอันนี้ แล้วก็ข้าวเหนียวอันนึงแล้วก็หมูหนึ่ง เท่าไหร่จ๊ะ
ขอพี่หนึ่ง45 บาทจ้ะ ทำอะไรให้ยายกินเอาวันเนี้ย
วันนี้ซื้อปลาต้มเค็มมา
ค่ะค่ะ
แบบนึงอะ เหรียญเยอะ
ข้าวต้มเลยแล้วไม่ต้องไปต้มแล้ว
ใช่ ไม่ต้องทำแล้วกับข้าววันนี้
สบายแล้วไปนอนไลน์ดูไลน์
จ้ะ
TikTok ดีกว่าเนาะปูนๆเนาะ
จ้ะ หมูปิ้งข้าวเหนียว รายงาน เช้าคนหนึ่งแล้วทำอะไรทาน วันนี้ซื้อปลาต้มเค็ม ซื้อปลาต้มเค็มมาตัวแล้วให้ยาย ก็ไม่ทำแล้วเนาะขี้เกียจ
สบาย
แต่พายเองวันนี้
มีอะไรไหมพี่เนย
วันนี้ไม่กินจ้า ต้มเค็มเกมบอล คุณมาเดินตลาดนะจ๊ะทุกคน
แหมสบายใช่ไหม
สบายไหม คุณปุ้นอยากกินอะไร ขอให้ได้มาเห็นไหมทุกคน ทำหน้าเชมอ น้องตุ๊กอะไรเอ่ย ปุ้น
บนมาอยู่กับตุ๊กเบอร์ไปกัดแมวยายตุ๊กกันเถอะ
ไปกัดแมวยีตุ๊กเปล่า นี่ครับพี่หนึ่งตลาดเช้าให้เดินแถวบ้านผมไม่มีต้องออกไปไกลเหรอ
ครับอันไหนครับ ครับรางวัล ครับใบเดียวครับ
969มีไหม
แต่อันนี้มันจะเป็นประจำปี
อ๋อเลขประจำปีเขาเหรอ
ปีใหม่นะผม
อ๋อไม่มีหมด
ได้เลย
ของเลขท้ายรถยนต์สี่ตัวเลยเนี่ย
ครับ ไม่มีแล้วขอเพิ่งเอาไปเมื่อเช้านี่เอง
เหรอเพิ่งเอาไปเมื่อเช้านี่
969อ่ะ
เหรอ
ครับ เจโก้มาหาแต่เช้าเลย 969
เหรอ
อะไรพศใช่ไหม
ไม่รู้ฉันก็ซื้อไปงั้นเนี่ยไม่ได้นึกพอทรงพอสออะไรก็เขา ซื้อไปตามเรื่องมันไปจังเขาเอง
มันมีอยู่ชุดนึงพอดีเขามาขายไปก่อนแล้ว
<laughs> มันไม่มีพี่อ้อย <laughs> ซื้อเลขอะไรกันดีทุกคน
อะไรข้าวเหนียว
อืม
เอาอะไรบ้างเจ้าวันเนี้ย
ยังไม่เอาอะไร เอาขนมปังปิ้ง
แก่มากแล้วเนี่ยเนาะ
ขนมปังปิ้งขนมปังปิ้งเหรอ
ฟันเฟินไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วน่ะ
ถ้าไม่อยู่นี่เหงานะเหมือนตัวอยู่บ้านนะถ้าไม่อยู่สักตัวนี่เหงาเลย
นี่อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไส้อ่ะ
ฝอยทองค่ะพี่
ไส้ฝอยทอง
นี่สังขยาอันนี้ฝอยทองกับลูกเกด
ล่มอ่ะมึงดันล่มตีนมึงอ่ะดูไป
เหรอ เอาฝอยทองอันนึง
จ้ะ
แม่ค้าไม่รู้ว่าจิ้มอารมณ์จะจิ้มลูกตาลูกค้าอยู่ แล้ววันนี้ก็ไม่มีแดดเลยน้ำค้าไม่เลี้ยงวันนี้
เท่าไหร่40เหรอ
ค่ะ
เนี่ยที่นั่งอย่างเงี้ยนกมันจะขี้รถหัวเนี่ยอะไรน่ะ ต้องกลางร่ม
9 9 9 3 9นี่แหละน้องเนิง ลอตเตอรี่
ยังมาพรุ่งนี้ ให้มาวันนี้
มัน
มีก็3443แค่นั้นแหละหวยชุดอะไรอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
เอาไหม
ไม่เอา3443
มีอยู่แค่นั้น ไม่ใช่เลขบ้านนี่ไปจำให้เธอสาวว่า
อ๋อเนิน350เหรอ
คุณ
บุญปูนจ้ะ บุญปูนจะไปดูลอตเตอรี่เจ้านี้หน่อย เอาเนี้ย996พี่อ้อยมีแต่996 996 996 996ได้996อ่ะ ได้996 1ใบ จ้ะ เอาอะไรลูกฮะเดี๋ยวเลือกสิรางวัลที่หนึ่งอยู่ไหนลูก หนูเลือกได้เปล่า
350 ไม่มีเหรอ
เออ ซื้อหา350กันจังเนิน350ใช่ไหม
ว่าซื้อเลขที่บ้าน
เหรอ
เลขที่บ้าน
ไม่มี
ไปแล้ว
มันดังไง
อ๋อมันดังเลขไอ้นั่นเขา
นนมี05นน
เนินเนินเนินอะไร
เออ
350
มี205คุณเลขอะไรลูก ปูน นะ มาซื้อกับข้าวอ่ะ ถ่ายแบบนี้เหมือน ปูนเดินเองเลยเหรอ เนี่ย มาซื้อกับข้าวก็ต้องอุ้มไปปูนข้างนึงหนูว่าข้างนี้ก็เป็นตะกร้านะคะ จะพายตะกร้าข้างไอ้ปูนข้าง เดินมาลอกตอกแตก อยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย มาซื้อที่บึงพระ ให้ดู อึ๊บ ไปบ้านแล้ว นี่ค่ะ อยู่ไกลตลาดหรือเปล่าน้องหนึ่งก็ไม่ไกลมากนะพี่2 โล 2 โล 3 โลพี่ เนาะ3 โล 4 โลป่ะ4 โล 5 โล อะไรกะ อย่าลีลาเร็วๆ ไม่เอาแล้ว มันก็จะตะแบงไปเล่นทั่ว สถานีรถไฟบึงพระจ้ะทุกคน ข้ามนู่นไปนู่นตลาดจะอยู่ฝั่งนู้น นะ สวัสดีค่ะ ไปเยี่ยมเขาเดี๋ยวเขาจับ ดีน้องหนึ่งคุณยายสวัสดีค่ะ ไปอย่างนี้ ค่ะ
วันนี้มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
จ้า นี่ทุกคนไปแบบนี้นะคะ ผมก็ยืนไปข้างหน้า ยืนไปแบบนี้นะจ๊ะ ไปเจอกันที่บ้าน ขี่รถ ลงไป <laughs> มันปุนนั่งบางบ้าใช่ โอเคนะคะจบ